สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสองทุ่มเศษยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแจ้งสองข่าวสำคัญวันสิ้นเดือนสำหรับพี่น้องอสมครับ ข่าวที่หนึ่งครับค่าบริการอสมเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดโอนสิบห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนอีก หนึ่งพัน รอรับการตกเบิกตั้งแต่เดือนตุลาคมหกหกย้อนหลังครับ ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับใจเย็นๆไว้ให้กำลังใจพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ ส่วน รายการหักชกสอสมหักกี่บาท ประมาณวันที่ห้าหรือหกมีนาคมจะทราบจะนำข่าวมาเล่าให้ฟังครับ ว่า พี่น้องอสมท่านใดที่เป็นสมาชิกชกสอสมจะโดนหักสิบห้ามีนาคมจะหักกี่บาทรอชมรอฟังที่ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นี้นะครับ เรื่องที่สองครับการเพิ่มอสมแต่ละจังหวัดปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด กระทรวงสาธารณสุขกำลังอยู่ระหว่างของงบเพิ่มจำนวนอสม สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนนะครับซึ่งของงบประมาณ ซึ่งเอาไว้ในร่างงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดที่สภาผู้แทนราษฎรกำลังออกกฎหมายอยู่นะครับ ถ้าหากว่าได้รับการจัดสรรงบประมาณ จะมีอสมเพิ่ม ขึ้นในปีสองห้าหกเจ็ดนี่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ ซึ่งขณะนี้อสมที่รับค่าบริการอยู่ขณะนี้ ปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนี่มีทั้งสิ้น อันนี้ไม่นับรวมอสสของกทมนะครับ เฉพาะอสมทั่วประเทศนี่ที่ได้รับเงินค่าบริการอยู่ขณะนี้นี่ เดือนละพันอยู่ขณะนี้มีหนึ่งล้านสามแสน มีหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคนนะครับรับเดือนละพันอยู่ขณะนี้ นี่แหละครับกลุ่มนี้แหละครับขณะนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้จัดสรรโควต้าให้แต่ละจังหวัดนี่ ได้รับมีสิทธิ์รับค่าบริการตามนี้แหละครับทุกจังหวัดรวมกันอสมมีสิทธิ์รับค่าบริการอยู่ปัจจุบันนี่หนึ่งล้านสามหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคนรายละเอียดไปดูคลิปย้อนหลังเราเคยทำให้ดูแล้วว่า แยกรายจังหวัดเลยว่า จังหวัดไหนมีสิทธิ์รับค่าบริการกี่คนนั่นแหละครับ ท่านก็จัดอยู่ในจำนวนนั่นแหละ จึงได้เดือนละพันอยู่ขณะนี้ พอได้เดือนละพันอยู่ขณะนี้พอได้รับงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ดจัดสรรมา ก็จะมาจ่ายตกเบิกย้อนหลังให้พอจ่ายตกเบิกย้อนหลังให้ กลุ่มที่รับเดือนละพันอยู่ขณะนี้ก็จะได้เดือนละ สองพัน ต่อไป จ่ายตกเบิกย้อนหลังให้ก่อนแล้วก็จ่าย สองพัน ต่อไปเลย มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนที่มีสิทธิ์รับค่าบริการอยู่ปัจจุบัน แต่ส่วนนี้นี่ ส่วนที่ขอเพิ่มนี่ จะขอเพิ่มไปอีกให้มีอสมเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมอีกนี่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนขณะนี้กำลังรอการออกกฎหมายอยู่หากออกกฎหมายรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดออกกฎหมายเสร็จและงบประมาณส่วนนี้ไม่มีการถูกตัดสมมตินะครับไม่มีการถูกตัดได้ครบทุกรายก็จะมีอสมเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็จะแจ้งไปทุกจังหวัดให้จัดสรรโควต้าให้ได้รับค่าบริการเพิ่ม สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ ซึ่ง สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนนี่หากได้รับงบประมาณ เพิ่มเติมที่จะจ่ายส่วนนี้นะครับ แต่ละจังหวัด ก็จะเอาโควต้านี้นะครับ ไปจ่ายค่าบวกไปจ่ายค่าบริการเนี่ยให้อสมที่ปฏิบัติงานอยู่ขณะนี้ที่ยังไม่ได้รับค่าบริการนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าได้จำนวนโควต้าเพิ่ม มากกว่าอสมที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ยังไม่ได้รับค่าบริการนะครับก็จะอบรมอสมเพิ่มและให้รับให้ได้รับค่าบริการด้วย เอายกตัวอย่างไม่ไม่ระบุชื่อจังหวัดก็แล้วกันนะครับยกตัวอย่างจังหวัดแห่งหนึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ยกตัวอย่างจังหวัดแห่งหนึ่งสมมติว่า มีอสมที่ ปฏิบัติงานอยู่ซึ่งเรียกตัวเองว่าอสมบัญชีสองนี่แหละสมมติว่ามีอสมปฏิบัติงานอยู่สักยี่สิบคน นี่ไม่ได้รับค่าบริการอยู่ขณะนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่ากระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณในการเพิ่ม เพิ่มอสมนี่ ครบ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนเขาก็จะจัดสรร จัดสรรโควต้าให้แต่ละจังหวัดได้รับค่าบริการเพิ่มเติมขึ้นมา ยกอย่างจังหวัดแห่งหนึ่งที่เดิมมีอสมที่ยังไม่ได้รับค่าบริการหรือว่าอสมบัญชีสองเนี่ยอยู่ยี่สิบคน หากได้รับการจัดสรรโควต้าให้เพิ่มอสมยี่สิบห้าคน ยี่สิบห้าคนนี้เขาก็จะเอายี่สิบคนที่ยังไม่ได้ค่าบริการนี่ เสียบเข้าไปให้ได้รับค่าบริการนะครับส่วนอีกห้าคนเนี่ยอบรมเพิ่มก็จะมีอสมเพิ่มในจังหวัดนั้น เพิ่มขึ้นไปอีกกว่าเดิมยี่สิบห้าคนนะครับนี่แหละครับการที่ของบเพิ่มเติมให้กับ เพิ่มอสมปีสองห้าหกเจ็ดก็เพื่อการนี้แหละครับ บางจังหวัดนี่ก็พอดีเลยสมมติว่า จังหวัดแห่งหนึ่ง มีอสมที่ยังไม่ได้ค่าบริการสักร้อยคนทำนองนี้ พอกระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณเพิ่ม แล้วก็จัดโควต้าให้จังหวัดนั้นได้รับค่าบริการเพิ่มอีกร้อยคนมันก็พอดีกันเลยไม่ต้องอบรมเพิ่มคนที่ไม่ได้รับค่าบริการอยู่ร้อยคนนั้นซึ่งเรียกตัวเองว่าอสมบัญชีสองนั้นก็จะได้รับค่าบริการต่อไปก็ต้องรอฟังข่าวครับว่าการที่กระทรวงสาธารณสุขขอ จำนวนอสมเพิ่มไป สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนนี้ จะได้รับจัดสรรงบประมาณครบไหม ถ้าได้รับจัดสรรงบประมาณครบตามนี้อสมบัญชีสองที่ปฏิบัติงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะได้รับ ค่าบริการทุกคนนะครับ รอฟังข่าวกันต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูครับรายจังหวัด ที่ขอเพิ่มอสมนี่ ขอเพิ่มจังหวัดละกี่คนไปดูรายละเอียดกันครับ อันนี้ กระทรวงสาธารณสุขขอไปในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีสองห้าหกเจ็ดรอการจัดสรรงบประมาณเพื่อเพิ่มอสม แยกเป็นรายจังหวัดรายเขตดังต่อไปนี้ครับเขตสุขภาพที่หนึ่งครับ จังหวัดเชียงรายครับ ขอเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนครับเชียงใหม่เจ็ดร้อยแปดสิบห้าคนน่านสี่ร้อยห้าสิบห้าคนพะเยาสี่สิบสามคนแพร่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนแม่ฮ่องสอนห้าสิบห้าคนลำปางสองร้อยยี่สิบคนลำพูนเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับ เขตสุขภาพที่สองครับจังหวัดตาก ขอเพิ่มอสม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คนครับพิษณุโลก หนึ่งพันสองร้อยเก้า คนเพชรบูรณ์สิบคนสุโขทัยสิบคนอุตรดิตถ์แปดร้อยสามสิบสามคนนะครับ ต่อไปครับเขตสุขภาพที่สามครับกำแพงเพชร หกร้อยสามสิบแปดคนครับชัยนาทสี่ร้อยสี่สิบเก้าคนนครสวรรค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คนครับพิจิตรหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคน อุทัยธานีสิบห้าคนนะครับ เขตสุขภาพที่สี่ครับนครนายกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนนนทบุรียี่สิบคนปทุมธานีห้าร้อยเก้าสิบสามคนอยุธยาแปดสิบเอ็ดคนลพบุรีเจ็ดร้อยสี่สิบแปดคนสระบุรีสามร้อยสิบหกคนสิงห์บุรีสิบคนอ่างทองสองร้อยสิบสี่คนนะครับ เขตสุขภาพที่ห้ากาญจนบุรีสี่ร้อยสองคน นครปฐมเจ็ดร้อยห้าสิบแปดคนประจวบคีรีขันธ์สิบเก้าคนเพชรบุรี หนึ่ง พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนราชบุรี หนึ่งพันสามสิบสอง คนสมุทรสงครามสี่สิบห้าคนสมุทรสาครสี่สิบเอ็ดคนสุพรรณบุรี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ เขตสุขภาพที่หกครับจันทบุรีห้าคนครับฉะเชิงเทราสี่ร้อยห้าสิบหกคนชลบุรี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คนตราดยี่สิบสองคนปราจีนบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนระยองสองร้อยห้าสิบหกคนสมุทรปราการเก้าสิบสี่คนสระแก้วเจ็ดร้อยสิบเอ็ดคนครับ เขตสุขภาพที่เจ็ดครับกาฬสินธุ์ห้าคนขอนแก่นสองร้อยหกสิบหกคนมหาสารคาม สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คนร้อยเอ็ดห้าร้อยสิบเอ็ดคนครับเขตสุขภาพที่แปดครับนครพนมห้าคนบึงกาฬหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนเลยเจ็ดสิบหกคนสกลนครแปดร้อยสิบหกคนครับแปดร้อยสิบหกคนนะครับสกลนครครับหนองคายสี่สิบเอ็ดครับหนองคายสี่สิบเอ็ดหนองบัวลำพูแปดสิบเอ็ดอุดรธานีสิบคนนะครับต่อไปเขตสุขภาพที่เก้าครับชัยภูมิ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง คนครับ นครราชสีมาสามสิบคนบุรีรัมย์หกร้อยห้าสิบคนสุรินทร์ยี่สิบคนนะครับ เขตสุขภาพที่สิบครับมุกดาหารห้าคนครับยโสธรหนึ่งร้อยสิบเก้าคนศรีสะเกษหกร้อยแปดสิบเก้าคนอำนาจเจริญเก้าสิบสองคนอุบลราชธานีหกร้อยเจ็ดสิบสองคนนะครับ เขตสุขภาพที่สิบเอ็ดครับกระบี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดคนชุมพร หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คน นครศรีธรรมราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า คนพังงาสิบคนภูเก็ตสองร้อยสี่สิบสามคน ระนองสองร้อยแปดคนสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คนนะครับ เขตสุขภาพที่สิบสองครับจังหวัดตรังเจ็ดร้อยห้าสิบหกคนนราธิวาสสองร้อยหกคนปัตตานีสามร้อยห้าสิบหกคนพัทลุงห้าร้อยยี่สิบห้าคนยะลาหนึ่งร้อยสามสิบสามคน สงขลาสามร้อยเก้าสิบเก้าคน สตูลหกสิบห้าคนรวมสิบสองเขตสุขภาพทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยจะขอเพิ่มอสม สามหมื่นห้าพัน สี่ร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ พี่น้องอสมบัญชีสองก็รอลุ้นครับว่าจะได้รับการจัดสรรงบประมาณ ครบตามนี้ไหมถ้าได้รับการจัดสรรงบประมาณให้เพิ่มอสมครบตามที่กระทรวงสาธารณสุขขอไปอสมบัญชีสองมีเฮจะได้รับค่าบริการในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ